ฉันก็ไม่ได้ถ่ายรูป
ชัดอยู่ใช่ไหมคะทุกคนชัดอยู่ไหม กล้องเราอะชัดอยู่แล้วแต่ว่ากล้องตัวเนี้ยไม่ชัดเลย วันนี้เราจะทำสุกี้ค่ะทุกคนนี่เราก็เต็มเรียบร้อย วุ้นเส้นแต่เราก็จะเปิดแก๊สกันนะคะโอ๊ย พูดผิดค่ะ เราต้มเอานะคะ เราจะใช้ไฟแค่180พอนะคะทุกคน เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ นี่ผักของเรา เราก็จะมี ผักกาดขาว ผักกาดขาวแล้วก็ อุ๊ยเราลืมผักบุ้ง ทุกคนเราทำสุกี้แต่ว่าเราลืมผักบุ้งค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราจะใส่ ไส้กรอกค่ะ ตัดลงไปได้เลย ไส้กรอกของเราก็เราเอามาแบบที่แบบเผ็ดเลยนะคะทุกคน เราจะทำน้ำน้อยๆนะ ไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้รู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยชัด เทปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคน อยู่กันไปยาวๆนะ จะใส่หมูหมัก จะมีเต้าหู้หลอดวันนี้เรามาเซเว่นเราหาเต้าหู้หลอดไม่ได้ แต่แล้วก็ ใช้ไส้กรอกแทนเอานะคะ ซุปจะเดือดแล้ว เมนูง่ายๆ น้ำจิ้มนะคะทุกคน น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งตุ้งตุ้ง นี่นะคะทุกคนเราใช้ตัวนี้เลยเผ็ดแซ่บโคตรเผ็ด เราจะนำเส้นลงไปต้ม เพราะว่าเราอยากได้เส้นมันนิ่มๆนะคะทุกคน ตามด้วยผักค่ะ ก็กินผักต้มไปอย่างนี้เลย ผักกาดขาวต้ม เหมือนเราต้มจืด ทุกอย่างลงหม้อหมดแล้ว ทุกคนค่ะถ้าอยากให้อร่อยนะต้องใส่ไข่เยอะๆ หมู อันนี้คือหมูหมักเต้าหู้แล้วก็ ไส้กรอกพร้อมลงนะคะ โอ้โหสวยงาม โอ้โหน่ากินมาก ต้มสุกี้ของเราน่ากินนะคะทุกคนคือเต็มหม้อ ช่วงนี้ก็อาจจะกินเยอะนิดนึงไม่ได้ไปวิ่งนะคะทุกคนอาทิตย์นี้วิ่งน้อยมาก ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ 3-4 วันแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าวันนี้ฝนตก ไข่ค่ะ นี่นะคะง่ายที่สุด สำหรับไข่ แล้วเราก็จะนำน้ำจิ้มสุกี้ลงไปนิดนึง แล้วก็ ถ้าเราอยากจิ้มอีกก็ใส่ถ้วยจิ้มต่อได้นะคะ โอ้ยน่ากิน โอ้ยสีสันน่ากินมากทุกคน นี่ อร่อยแน่ๆเลย ว้าว น้ำซุป ซุปน่ากินมาก ขอชิมก่อน อร่อย ว้าว สลบไปแป๊บนึง แล้วก็มากินต่อ แล้วเราก็จะไปเอาถ้วยน้ำจิ้มก่อนนะคะ มาแล้ว ชอบกินผักที่มันเปื่อยๆ โอ้โห ใช้เวลาต้มไปก็ประมาณ โอ้โห หลายนาทีแล้ว เรียบร้อย หายไปไหน ได้เวลากินแล้วนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้เรากินสุกี้ เราก็จะกินผัก โอ้โห ซดน้ำซุปก่อนนะคะ แซ่บ <laughs> ตะเกียบสลับกัน อร่อย อร่อยมาก ทุกคน ที่สุดของที่สุด โคตรอร่อย หมู เลิศ